ขับรถไปสุพรรณ จะไปแวะเข้าห้องน้ำ
ครับ
กำลังจะฉี่คนก็บอก อ้าวนี่ท่านเรวัตใช่ไหมครับเนี่ยมาผม FC อ้าวไอเราก็ฉี่ไม่สะดวกตอนนี้ไม่กล้าไปแอ่นฉี่แล้วต้องเข้าห้องหลบเข้าไปข้างในหลบเข้าไปข้างในนะ พอหลบเข้าไปข้างในเสร็จออกมาก็เจอใครรู้จักไหมก็ไปนั่งกินข้าวแกงไปซื้อข้าวแกงที่ปั๊มก่อนถึงสุพรรณบุรีอ่ะ ก็เจอ น้องเขาขายเกาลัดอ่ะเขาก็เอาเกาลัดมาให้ถุงหนึ่ง
ครับ ยังไม่ได้สั่งเลยนะ
ยังไม่ได้สั่งฮะผมก็บอกว่าเท่าไหร่ครับเนี่ยผมยังไม่ได้สั่งเลยแต่จะช่วยอุดหนุนเขาอะ
ครับ
ผมไม่เอาแล้วครับผม FC มานะ อ้าว ไปแม่ค้า ขายข้าวแกงตักไปก็เราก็สั่งว่าเอานี้กับข้าว3อย่างเลยกินแบบพระธรรมยุทธ์1 2 3เท่าไหร่ปรากฏแม่ค้ารู้จักนะฮะแม่ค้า FC